สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech ครับ แล้ววันนี้พี่ใหญ่มาอยู่กับตัวกล้อง Hasselblad X ทู D ทู one hundred C เป็นกล้อง Medium format ที่มาพร้อมกับสโลแกนที่บอกว่า Brilliant at every moment นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น Brilliant จริง ๆ ตัวกล้องเองเนี่ยเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด ร้อย ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เป็น บี เอส ไอ ซีมอส ซึ่งแน่นอนนะ Medium format นี่เซ็นเซอร์ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ตัวกล้องมีระบบกันสั่นในตัวด้วยนะครับ ซึ่งสามารถป้องกันการสั่นไหวได้ถึง สิบ stop ตัวกล้องเองเนี่ยยังหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะ คือถ้าใครที่คุ้นเคยกับตัว Hasselblad X ทู ดี เนี่ยหน้าตาของเขาจะเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือตัว grip เนี่ยมันจะมีการปรับให้เข้ามือมากขึ้น ซึ่งตัวดีไซน์ของเขาเองเนี่ยเป็น Scandinavian Design นะครับ พี่ใหญ่กล้าบอกว่าเขาเป็นกล้องตัวหนึ่งที่สวยมากๆนะครับ เรื่องของน้ำหนักตัวเองเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ กรัมครับ ก็เบากว่ารุ่นก่อนหน้านิดหนึ่ง มีชัตเตอร์เป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นสีส้มเหมือนเดิม แล้วก็มีหน้าจอขนาด หนึ่งจุดศูนย์แปด นิ้ว ซึ่งตัวนี้เป็นหน้าจอสีนะฮะ ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเอาไว้บอก status ต่างๆของตัวกล้อง ถัดมาก็จะเป็นตัวปุ่มปิดเปิดตัวกล้อง ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราจะเปิดกล้องนะครับ เราจะต้องกดปุ่มค้าง แต่ถ้าเรากดแล้วปล่อยจะเป็นการเช็คแบตเตอรี่ ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม M ครับ ซึ่งอันนี้เอาไว้เลือกโหมดการถ่ายภาพ เขาก็จะมี Auto มี P มี A มี S มี M ให้เราใช้งาน รวมถึงปุ่ม ไอ เอส โอ กับ White Balance ซึ่งกดหนึ่งทีก็จะเป็นการตั้งค่า ไอ เอส โอ กดอีกหนึ่งทีก็จะเป็นการตั้งค่า White Balance นะครับ ในส่วนของตัวช่องมองภาพของเขาเนี่ย ตัวนี้ต้องบอกว่าละเอียดมากๆ ตัวข้างในเองเนี่ยเป็น โอ แอล อี ดี ความละเอียดอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดหก ล้านจุดนะครับ มองได้สบายตากับอันหนึ่งที่อันนี้เรียกว่าชอบเป็นการส่วนตัว คือกล้องตัวนี้เขาไม่มีปรับแก้สายตาอยู่ข้างนอกนะครับ เวลาที่เราจะปรับแก้สายตาจะเป็นระบบไฟฟ้าตั้งในเมนู ซึ่งตรงนี้พี่ใหญ่ว่ามันมีกิมมิคในตัวแล้วก็มีการใส่ใจนะครับ นอกจากนั้นครับหน้าจอใหญ่ของเขาก็จะเป็นหน้าจอขนาด สามจุดหก นิ้ว กางออกมาได้นะครับ ก็คือกางออกมาแบบนี้แล้วก็ก้มแบบนี้ได้ แต่ว่าเขาจะกางออกด้านข้างไม่ได้นะครับ เซลฟี่ไม่ได้ครับตัวนี้ ความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้านจุดครับ แล้วก็ข้างๆตัวจอเนี่ยจะมีปุ่มอยู่แค่ สี่ ปุ่ม ซึ่งสังเกตว่าปุ่มในตัวกล้องของเขาจะน้อยมากๆ ก็คือจะมี สี่ ปุ่มข้างจอที่เราจะใช้เป็น สี่ ปุ่มหลัก มีแป้นจอยสติ๊ก แล้วก็มีปุ่ม custom อีก หนึ่ง ปุ่ม เท่านั้นเลย ทั้งกล้องมีอยู่แค่นี้นะครับ ในตัวพอร์ตของเขาเองเนี่ยก็จะมีเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี มาให้กับข้างๆ ไม่ใช่ช่องหูฟังนะ ตัวนี้เห็นเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล ตัวนี้คือช่องสำหรับเสียบสายลั่นชัตเตอร์ เพราะว่าตัวกล้องตัวนี้เขาถ่ายวิดีโอไม่ได้ ภาพนิ่งอย่างเดียวครับ ส่วนสล็อตใส่ Memory Card เองเนี่ยก็จะเป็นแบบ ซี เอฟ Express Type B นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อ่ะมีให้หนึ่งสล็อต จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัวกล้องเองเขามีหน่วยความจำภายในอยู่ หนึ่ง เทราไบต์ ก็สามารถถ่ายได้ยาวๆนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไร ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ครับก็จะอยู่ด้านล่าง ซึ่งวิธีการถอดใส่แบตเตอรี่ก็คือเราจะต้องดันก้านตัวนี้ขึ้นมา เขาก็จะเด้งออกมา หนึ่ง จังหวะ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่จะยังไม่หลุดออกมานะครับ วิธีการจะให้แบตเตอรี่หลุดก็คือเราจะต้องแตะเขาเข้าไปนิดนึงให้มันดังกลึกนะครับ แล้วก็ดึงออกมา อันนี้จะเป็นการถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ วิธีการชาร์จแบตเตอรี่ก็คือชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี-C ได้เลย ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราใช้แบตนะครับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเองเนี่ยถ่ายได้คือถ้าแบบไม่ save แบตเลยจัดหนักจัดเต็มเนี่ยจะได้อยู่สักประมาณ สี่ร้อย กว่ารูป แต่ถ้าเราถ่ายแบบ save แบตนะครับไม่ได้ถ่าย เอช ดี อาร์ ไม่ได้ใช้การประมวลผลของตัวกล้องมากนักเนี่ยก็จะได้เกือบเกือบเจ็ดร้อย รูปครับ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในตัวกล้อง Hasselblad X ทู ดี Mark ทู นะครับก็คือตัวไฟล์ที่เป็น HEIF File ครับคือถ้าเป็นตัว X ทู ดี รุ่นก่อนหน้าเนี่ยเขาจะถ่ายได้แค่ JPEG กับ RAW file แต่ว่าตัวเนี้ยมี HEIF File มาให้ด้วย ซึ่งเวลาที่เราถ่าย RAW file นะครับตัวเนี้ยเราจะได้ Color Bit Depth ถึง สิบหก บิต เรียกว่าเก็บสีมาแบบครบๆ ในส่วนของ Color Science เนี่ยต้องบอกว่าอันนี้คือจุดขายหลักอันหนึ่งของ Hasselblad เลย คือเขามีสิ่งที่เรียกว่า Hasselblad Natural Color Solution เป็นตัว Color Science ของ Hasselblad เอง และตัวนี้เป็น เอส เอ็น ซี เอส ก็คือ Hasselblad Natural Color Solution ที่เป็น เอส ดี อาร์ แล้วด้วย ในเรื่องของการเก็บโทนสี ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดสีทั้งในส่วนของที่มืดและส่วนสว่างเนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไรครับ คือ Hasselblad ไม่ผิดหวังอยู่แล้ว ในแง่ของการที่เราจะได้ไฟล์ภาพออกมา ในเรื่องการโฟกัสกันบ้างครับ จากตัวเดิมที่เขามีแค่ Phase Detection กับ Contrast Detect ตัวนี้เองเนี่ยเขามีเพิ่มระบบ LiDAR เข้ามาด้วย ซึ่งระบบ LiDAR ก็คือการใช้แสงเลเซอร์ยิงออกไปเพื่อที่จะวัดระยะแล้วก็ตั้งโฟกัส ซึ่งตรงนี้ทำให้การโฟกัสของตัวกล้องเนี่ยเร็วขึ้นมาแบบเห็นได้ชัด คือพี่ใหญ่เองเนี่ยใช้ทั้งตัว X ทู ดี แล้วก็ X ทู ดี Mark ทู ที่ได้มาลองตรงนี้นะฮะ คืออันเนี้ยบอกว่าชัดเจนเลยในเรื่องของโฟกัสที่รวดเร็วมากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับตรงๆครับว่ากล้อง Medium format เนี่ยมันไม่ได้โฟกัสปรูดปราดอะไรขนาดนั้น นอกจากนั้นเองเขายังมีระบบ tracking มาให้ครับ ก็สามารถ tracking ตัวคนได้ tracking ตัวสุนัขแมว แล้วก็ยานพาหนะได้ ในเรื่องของความเร็วชัตเตอร์ครับเขามี Electronic Shutter มาให้ ก็สามารถต่อกับเลนส์ตัวอื่นๆได้นะครับ ที่ไม่ใช่เลนส์ค่ายเขา ถ้าเราใช้ Electronic Shutter ในความเร็วชัตเตอร์สูงสุดจะได้ที่ หนึ่งส่วนหกพัน วินาที ส่วนถ้าเป็น Mechanic Shutter ครับ เราจะได้ที่ หนึ่งส่วนสี่พัน วินาที ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปได้แบบสบายๆ ในส่วนของตัว ไอ เอส โอ บ้างครับ ตัวกล้องเนี่ยเขาตั้งค่า ไอ เอส โอ ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย ก็ถ่ายแสงน้อยได้ไม่ต้องห่วงอะไรอยู่แล้วครับ ยิ่งกล้องสมัยใหม่รวมถึงตัวนี้เองเนี่ยเขาเป็น Medium format ด้วยเรื่องของ Noise นี่ สบายใจได้ ในเรื่องของความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องกันบ้าง ตัวกล้องเองเนี่ยถ่ายภาพต่อเนื่องได้ความเร็วสูงสุดครับ ไม่ต้องตกใจนะตัวเลข สาม ภาพต่อวินาทีครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนครับว่ากล้อง Medium format เองเนี่ยเขาไม่ได้เน้นในเรื่องของความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องนะใครที่จะบอกว่าถ่ายรัวๆเร็วๆข้ามกล้องตัวนี้ไปได้ครับ แต่ตัวนี้เองเนี่ยเราได้ในเรื่องของ Quality ของภาพได้ในเรื่องของคุณภาพของไฟล์ภาพ อีกโหมดหนึ่งครับที่เขาใส่เพิ่มเข้ามาให้ในตัว X ทู ดี Mark ทู ก็คือเรื่องของ Focus Bracketing หรือว่าการถ่ายคร่อมระยะโฟกัส ตัวเนี้ยเราสามารถตั้งค่าได้ครับว่าจะคร่อมตั้งแต่ สอง ภาพไปจนถึง พัน ภาพ พี่ใหญ่ว่าอันเนี้ยใครที่บอกว่าถ่าย pack shot ถ่าย still life หรือว่าถ่าย Product ถ่ายสินค้าบ่อยๆเนี่ยน่าจะชอบฟังก์ชันนี้ครับ มาคุยกันในเรื่องของความรู้สึกหลังจากที่ได้ลองใช้งานตัวกล้องตัวนี้จริง ๆ ดูบ้างครับ อย่างแรกเองเนี่ยที่พี่ใหญ่ชอบตัวกล้องเองตั้งแต่ตัว X ทู ดี ตัวแรกแล้ว ก็คือในเรื่องของ user interface ความเรียบง่ายของเมนูการใช้งานตัวกล้องครับ คือเมนูของเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีแค่ สี่ ปุ่มนะแล้วเวลาที่เรากดสั่งงานเนี่ยทุกอย่างที่หน้าจออยากปรับค่าตัวไหนกดตรงนั้นได้เลย ซึ่งมันสะดวกแล้วก็คล่องตัวมากๆ รวมถึง interface ของเขาเนี่ยมันไม่มีความซับซ้อน เราไม่ต้องมานั่งควานหาเมนูครับ กดมาปุ๊บเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าพร้อมให้เรากดสั่งงานแล้ว ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากเวลาที่เราออกมาถ่ายงานจริงๆ ไม่งั้นเองเนี่ยบางทีไปยืนกดหาเมนูหน้างานเนี่ยก็ค่อนข้างเสียเวลา ในเรื่องของไฟล์ภาพเองเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอะไรอยู่แล้วอะคือ Hasselblad เนี่ยสไตล์ของไฟล์ภาพเรื่องของโทนสีเรื่องของการไล่ depth of field นะครับทำออกมาได้ดีมากๆ รวมถึงว่าเราได้ depth of field ของกล้องที่เป็น medium format การละลายหลังนี่เรียกว่าสุดๆครับ ในตัว body เองเนี่ยการจับถือก็รู้สึกว่าทำได้ดีขึ้นนะ เพราะว่าตัว grip เองเนี่ยก็กระชับมือมากขึ้น แม้กระทั่งตอนที่เราใส่อย่างเลนส์ตัวนี้เองเนี่ย สามสิบห้า หนึ่งร้อย ซึ่งน้ำหนักของตัวเลนส์ก็ แปดร้อย กว่ากรัมเหมือนกัน ก็ยังถือว่า balance ได้ค่อนข้างดี อีกอย่างคือกล้องเขาหล่อครับ เวลาที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าแค่ยกขึ้นมาก็หล่อแล้ว ในส่วนของตัวเลนส์กันบ้าง ตัวเลนส์เองเนี่ยกล้องตัวนี้เขาใช้เลนส์ในระบบของ เอ็กซ์ ซี ดี ซึ่งมีเลนส์ให้เลือกใช้เยอะมากครับ ในตลาดตอนนี้เองเนี่ยเฉพาะเลนส์ที่เป็น System เอ็กซ์ ซี ดี เองก็มีเกือบเกือบยี่สิบ รุ่นละ นอกจากนั้นเขายังใช้พวกเลนส์ที่เป็น เอส ซี หรือว่า เอส ซี ดี ของ Hasselblad ได้อีก รวมถึงใช้เลนส์ของพวก X-Pan หรือว่าจะเป็นเลนส์ V System ก็สามารถเอามาใช้งานกันได้ โดยผ่านตัวอะแดปเตอร์นะฮะก็คือเราใช้เป็นเลนส์อะแดปเตอร์เนื่องจากว่าตัวกล้องเองเนี่ยเขามี Electronic Shutter อยู่แล้ว เราก็เลยสามารถต่อเลนส์อะแดปเตอร์แล้วก็เอาเลนส์อะไรมาใส่ก็ได้ เรื่องของตัวเลนส์ก็เลยยืดหยุ่นมากๆ ในส่วนของเลนส์ตัวใหม่กันบ้างครับ ตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเลนส์ สามสิบห้า หนึ่งร้อย ซึ่งช่วงทางยาวโฟกัสของเขาจะประมาณเลนส์ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ รูรับแสงเนี่ยได้ที่ f สองจุดแปด ไปจนถึง เอฟ สี่ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่า เอฟ สี่ ของ Medium Format และเป็น เอฟ สี่ ที่ช่วง หนึ่งร้อย มิลลิเมตรเนี่ยโอ้ละลายหลังแบบเหลือกินเหลือใช้ ค่อนข้างครอบคลุมในแง่ของการใช้งาน คือมันเหมือนกับเลนส์ normal zoom ตัวหนึ่งนะครับ คือเรียกว่าเท่าที่เอามาลองใช้งานเนี่ยตัวกล้องกับเลนส์ชุดนี้ใช้งานสนุกมากๆ ถ่ายภาพได้สวยครับ แล้วก็มาเรื่องของราคาค่าตัวกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Hasselblad X ทู ดี ทู เนี่ยเปิดราคามาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งต้องบอกว่าราคาที่เปิดมาเนี่ยถูกกว่าตัว X ทู ดี ตัวแรกด้วยซ้ำนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจกล้องตัวนี้สามารถไปลองเล่นได้ที่ร้าน BIG Camera จริงๆเนี่ยอยากให้จับอยากให้ลองจริงๆ เพราะว่าในเรื่องของ feeling ในเรื่องของการใช้งานเนี่ย Hasselblad เป็นกล้องที่ใช้งานได้สนุกมากๆ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวกล้อง Hasselblad X ทู ดี ทู ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ อย่าลืมกด Subscribe ในทุกช่องทางการติดต่อสื่อสารของของ BIG Camera เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ